สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชินครับ
ที่ไหนครับ
ชินพระโขนงครับ
อ๋อถ้างั้นผมก็เอพระโขนงครับ วันนี้เราสองคนไปทำอะไรครับพี่
ครับมาวันนี้เรามาขายของครับก็คือซีดีพี่มากพระโขนงแผ่นแท้ของแท้
รอครับพี่ไอพี่
ครับผมซื้อแผ่นแท้ของเราได้ลุ้นทองก็คือหมายความว่าในแผ่นแท้เรา
ครับผม
จะมีรหัสนะครับรหัส
รหัสเหรอ รหัสเหรออยู่ตรงไหนอะ
บางคนบอกว่า จะดูครับรหัสตรงนี้บาร์โค้ดนี้ไม่ใช่นะครับอย่าส่งมานะครับบาร์โค้ดนี้ไม่ใช่
แบบนี้เหรอพี่เอ้ยนี่ไงมีตัวเลขป่ะ
ไม่ใช่ช่างมันที่ปกของเรานะครับจะมีรหัส7ตัวหลัก
ครับ มีอยู่7ตัวด้วยกัน
ใช่อยู่นี่ครับตรงนี้นี่ดู
อ๋อเฮ้ยผมมองไม่เห็นเลยอ่ะพี่
ใน ก็ไม่เห็นก็เราต้องขูดก่อน
เอาละต้องขูดเหรอ
หา อะไรมาขูด
อ๋อพอได้มาเสร็จปั๊บตรงเนี้ย
พอได้มาขูดปุ๊บรหัสโป๊ะโป๊ะโป๊ะ7ตัวทำไงบอม
ทำไงอ่ะพี่
นี่นะครับโอ้โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์มาเลยพี่
ส่ง message ครับ
กดมาเอาเลข7 ตัวที่เราได้ส่ง
โป๊ะโป๊ะ
message ไปที่เบอร์อะไรครับผม
4221500 แล้วกด send นะครับส่งออกมาปุ๊บจะมี
อ้าว โอเค
message ยืนยันนะครับขอบคุณที่ร่วมสนุกกับพี่มากแผ่นแท้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับ
อ๋อใช่ ทำไมพี่
ไอ้ที่เราส่งไปเนี่ยต้องเก็บไว้นะครับถ้าไม่เก็บทางเราอ่ะจะไม่ให้ขึ้นทองหรือขึ้นรางวัลอะไรทั้งสิ้น
เฮ้ยเริ่มแล้วดิกรกฎาคม
วันที่4 กรกฎาคมถึง
ถึงวันที่20 สิงหาครับผม
DVD พี่มากพระโขนงครับ
ใช่แล้วครับผมแล้วถอดกล่องมาเลยดูหน้าตาข้างในหน่อยนะครับฟิงนี่
แวบ นี่ นะครับ
รหัสที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนครับพี่เชน
นี่ครับถ้าแผ่น DVD ก็คือที่ปกเลยครับ
นี่อยู่ที่ปกเลยนะครับผม
นะครับถอดออกมาอย่างนี้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟึ้งโอ้โห
ตรงนี้เลยฮะ รหัสอยู่ตรงนี้แล้วก็ขูด
เราจะได้เลขออกมา7ตัว
ครับผม
พอได้7ตัวปั๊บผมส่ง SMS ไปเลยครับผมที่ 4221500 กล่อง
1500
box set ตัวนี้นะครับมันเป็นแบบ3มิติครับผมและมี2ด้านด้วยกันสามารถเอาไปแขวนผนังได้ด้วยครับพี่
ด้านแรกครับเป็นอย่างนี้ด้านที่สองเป็น
นี่ เห็นไหมครับเป็น2ด้านเอามาเลยดีกว่าพี่เอามา
ไม่นี่
เห็นไหมครับผม
เป็นไงล่ะครับ
ใส่ไปข้างในครับผมเขาจะมีซีดีด้วยกัน2แผ่นนะครับแผ่นแรกก็จะแบบมีตัวอย่างหนังแบบเป็นแบบเต็มๆเลยที่เราเคยดูกันไปแล้วนะครับ
สวยงามไหมครับ
เยี่ยมมาก
เปิดมาโพะเราก็จะเจอ รหัสนะครับเหมือนเดิมครับมีรหัสเลขนะครับขูดอยู่นี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับที่ร่วมสนุกกับพี่มากพระโขนงแผ่นแท
แผ่นแท้
้
นั่นแหละครับแค่นั้นก็ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราก็รอลุ้นกันอีกทีหนึ่งในวันที่30 สิงหานะครับนะฮะก็จะมีการประกาศกันนะครับว่าใครจะได้ทองมูลค่า1ล้านบาทแล้วก็ของอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นรถนะฮะรถมอเตอร์ไซค์นะครับตู้เย็นนะครับกล้องถ่ายรูปนะครับก็จะมีให้ลุ้นกันด้วยนะครับมูลค่ารวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ2ล้านกว่าๆเลยด้วยกันนะฮะ
ใช่ รถ 2 ล้านกว่าบาทครับ2ล้านกว่าบาท
ใช่แล้วนะแต่ผมว่านะฮะวันนี้วันแรกวางแล้วนะฮะห้ามพลาดครับผมยังไงก็นะฮะร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับตามร้านขายซีดีต่างๆด้วยยังไงรีบจับจองเป็นเจ้าของนะครับผมนะฮะเอาไปไว้ที่บ้านนะครับให้ทั้งความสุขความบันเทิงด้วย
อุ้ย ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับผมเน้นย้ำแผ่นแท้เท่านั้นนะครับ
ถูกต้องครับผม